คน แต่ไม่เป็นไรถ่ายรูปคนไปด้วย
สงสารไอ้กิ๊ฟมากเลยกิ๊ฟมันคงรอรายงานอยู่เนี่ยแล้วกูทำ
มึงก็เห็นป้ายสิ
เฮ้ยขอเห็นป้าย
เดี๋ยวเห็นหน้า
ใช่มือไม้เต็มไปหมด โอ้ยช้าจังเลย
หน้าพี่ยา
เห็น
จะได้หายมันจะหมดเวลาแล้วทำไมอ่ะอ๋อจะถ่ายรูป
มากเลย เออกาดหัวบังมาก
นี่ไงเดี๋ยวเข้าไปเลยนี่ไงขอเดี๋ยวเขาก็เข้าคิวทีละคน โอเคเอาเลยจ้ะ เต็มที่
มันน่ารักมากอะ
น่ารักเที่ย
เดี๋ยววันนี้จะให้มันทำท่าโฟขึ้น
เมื่อกี้มันทำอยู่เมื่อกี้ไง
มันทำไปแล้ว
จะทำแล้วถ่ายคลิป
ทำไปแล้ว ถ่ายคลิปไปแล้ว
มันโหลมันโหล
เหรอ
เออแบบว่าบาบะ
มือสั่น
ช่วยนิดนึงนะคะลงเยอะๆนิดนึง
เด็ด ไอ้อะ
ได้
ได้หมดได้หมด
จ้าได้
ได้หมดขอให้ได้เถอะ
อ๋อไม่แล้วเราต้องรีบล้างเมมไงเพราะพรุ่งนี้น้องมันมีงานไอ้ยา
เราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกัน ใครเหรอคะ
เมย์ฟินมาก
เขาเล่นหนังค่ะ
ถ้าเมย์วันนั้นฟินแล้วเป็นไงบ้างนี่เป็นไงโอเคใช่ไหม
เป็นใครเอาไปพูดดิ เล่นหนังมันจะมีหนัง
อ๋อ เกลียดคำถามนี้ที่เป็นคำถามที่กูตอบไม่ได้เข้าใจไหม เป็นคำถามที่กูตอบไม่ได้ว่าคือเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
เออเออบอกไปอย่างเงี้ยนักแสดงที่กำลังจะเล่นหนัง
เข้าไปไม่ถ้าไม่ถ่ายก็คือเข้าไปขอที่ค่าหนัง